สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับ จี ทู จี เบ็ดหนึ่งหกแปดเหมือนเดิมนะครับเนาะมาพี่น้องเอ้ยกระซิบเล่นกันเส้นทางกองจวงภาคสวงนะครับผมนะมา ใส่กระโดดนะครับเบ็ดหกสิบเนาะครับเนาะเปิดเทอร์โบครับผมแล้วก็ auto ยาวๆหนึ่งพันรอบเหมือนเดิมไปครับผม <laughs> รอบนั้นก็ลำไปหาหมื่นกว่าเนาะครับเนาะรอบนี้มาเอาไหมนะครับผมนะ เว้นวรรคไว้สักพักแล้วก็กลับมากระหน่ำมันใหม่นะครับผม มันเป็น step นะครับผม <laughs> มันเป็น step นะครับเนาะไปกันเรื่อยๆครับ จังหวะนี้ลงเลยไม่เอ่ยเอาเรียบร้อยครับผมเข้าโบนัสแล้วครับผมเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยมา เข้าโบนัสเป็นหกสิบนะครับผมนะเห็นบึ้งกือบ่นะบึ้งกือสะท้อนเสียงนะครับมา มาดูกันนะครับกับสิบ free spin ของเรานะครับว่าจะได้ออกไปที่เท่าไหร่นะครับเนาะเคยแตกหนักไปแล้วนะครับผมนะ แล้วมันจะแตกหนักให้ผมอีกปะเนี่ย <laughs> โอเค combo ต่อเนื่องครับผม เอาโอเคสองพันหนึ่งร้อยเน้นๆไปหนึ่งทีนะครับเอ๋มเกียงอีกครับผม เอาเอ๋มเกียงอีกครับผม combo รัวๆนะครับอ้าวรางวัลก้อนโตนะครับเนาะ อ้าวรางวัลเมกะวาซานนะครับ โอเคสองพันหกไปแล้วนะครับผมนะ ว้าวครับผม เคยแตกหนักๆนะครับผมนะเคยแตกหนักเอ้าบางทีก็เอ๋มเกียงครับผม มีตัววะโอ้ยเอ๋มเกียงครับผมวายแตกอย่างนี้เอ๋มเกียงครับผม วายไหลเป็นน้ำครับพี่น้องเอ้ยไหลเป็นน้ำไปเลยเอ๋มเกียงครับผม เอา อีหยังอีกล่ะมาสกัดดาวรุ่งอีหยังอีกล่ะ อุ้ยคนกำลังเข่ามาเอาอีกแล้วคือเป็นแนวนี้เวลาข่อยเตียงหนักๆเนี่ย ห่วย เอาเอ๋มเกียงต่อครับผม ว้ายบังนี่ครับพี่น้องเอ้ยเออหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับผมเบ็ดหกสิบเป็นยังไงนะครับผมนะผวาเลยบอ top form ขนาดเด้อช่วงนี้ <laughs> เป็นได <laughs> top form ขนาดเด้อช่วงนี้เป็นได <laughs> สมน้ำหนาวะเป็นได เออเป็นได เออสะใจนะครับโอเคครับผมเบ็ดหกสิบแตกหมื่นแปดเนาะครับเนาะอุ้ยหวานเจี๊ยบนะครับ บอกก่อนครับพี่น้องเอ้ยไปเบ็ดหนึ่งร้อยครับผม ตาม step แล้วก็พันรอบยาวๆตัดตัดไป <laughs> โอ้ยสองหมื่นเลยว้ายบางทีก็เอ๋มยังอีกครับผม โอ้ยกำไรหลายเนาะครับเนาะร้อยกาเลยแหละครับเบ็ดละร้อยบาทที่นี่โอ้ยลองมาเบิ่งดูบาทที่นี่ แม่แตกหม้อแสนหมดดิว้าย <laughs> ดุดันขนาดนี้ข่อยช่วงนี้ โอ้ยกำลัง top form เนาะครับเนาะได้ทุนขึ้นมาแล้วใจมันฮึดนะครับผมนะได้ทุนคืนมาแล้ว ยังไงนะครับผมนะมันมีแรงฮึดนะครับ บอกลวดนะครับเนาะ ซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็งัดทั้งงัดกันหมดแหละครับผมนะ
东园一点红。
ไว้ ไปกันเลยครับผม โอ้ เรียบร้อยครับผมเข้าโบนัสอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย มารอบนี้โบนัสหนึ่งร้อยเนาะครับเนาะเอา bet หนึ่งร้อยนะครับผมนะ ไว้บึงกือสะท้อนเสียง <laughs> ไปเบิ่งกันครับพี่น้องเอ้ยว่าจะแตกออกไปที่เท่าไหร่นะครับ bet หกสิบก็ล่อไปสัก หมื่นแปดนะครับผมนะ รอดู bet หนึ่งร้อยว่าจะแตกกระจุกกระจายขนาดไหนนะครับผมนะฮะ
东园一点
เตะเกียร์ครับผมบังนี้แตกครับผมโอ้ยเตะเกียร์ครับผม เอามีต่อกันหวานเจี๊ยบหน่อยๆครับผมเออเป็นยังไงครับผม รางวัลก้อนโตเนาะครับเนาะอ่ะสองพันสามร้อยเก้าสิบนะครับผมนะ มาครับพอได้ริมเนาะครับเนาะ เล็กฮุกสปินครับพี่น้องเลยเตะเกียร์ครับผม
五条，
วัวกับเตะเกียร์ครับผม <laughs> โนหนึ่งครับผมโนหนึ่งครับผมช่วงนี้กำลัง top form เนาะครับเนาะ top form ขนาดนี้ครับพี่น้อง
二条，
โมเมนต์ธรรมดาเลยครับผม top form หมดเลยเอ๋เกียร์ครับผม มาแล้วจังหวะนี้ครับพี่น้องเอ๋เกียร์ครับผมคูณสิบมาไหมคูณสิบมาเมียคูณสิบมาเมีย หาโลเลียเด้อ <laughs> มาหาโลเลียก็คอยเด้อช่วงนี้ กำลังฮึดนะครับเอ๋เกียร์ครับผมมีต่อครับ
五条。
อือไปหนึ่งทีคูณสิบโอ้ยคูณสิบบ่ไม่ทำงานเนาะครับเนาะ เหลืออีกสอง spin ครับพี่น้องนะ โอ้ยว้าวเบิดเลยบาทที่นี่โอ้ยเหยียบลอยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยแตกหน่อยก็ bet หกสิบอีกนะครับผมนะแตกไปห้าพันสี่นาะครับเนาะ bet หนึ่งร้อยนะครับผมนะ โอเคพอเลยครับพี่น้องเอ้ยบ่ไปต่อแล้วครับผมทุนสามพันแตกสองหมื่นห้านะครับวันนี้ top form เหลือเกินนะครับผมนะไม่ว่าเกมไหน top form เหลือเกินนะครับผมนะ วันนี้มาจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับผมนะแตกแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับว้าได้คุย <laughs> คุยขนาดนี้เลย โอเคครับผมก็ ไปหาหลินแล้วไหมกันดีกว่าเนาะครับพี่น้องเนาะได้แล้วก็บอยู่แล้วนะครับผมนะป้ายป้ายป้ายแยกย้ายครับผม